สวัสดีครับ ช่องแซซออู้ง้องแง้งหมากฮอตนะครับ ก็หายไปนานอีกแล้วนะครับ มาเจอกันวันนี้ก็เป็นวันที่ผมเพิ่งแข่งหมากฮอตที่เชียร์รังสิต เพิ่งแข่งเสร็จนะครับ ก็เลยทำหมากฮอตเพิ่มสักคลิปหนึ่ง ผลอันดับตอนนี้ก็ร่วงหนักมากนะครับ <laughs> ห่างหายวงการไปนาน ออยากจะบอกว่าแต้มที่ผมเตรียมไปเล่นนะ ไม่ได้เล่นเลยสักแต้ม เพราะไม่มีใครเดินตัวที่ผมวางแผนเอาไว้เลย เสียเวลาถอดหมากมากนะครับ <laughs> แต่แปลกนะ แข่ง วันเนี้ย สองวันมาเนี้ย เจอหมากอีปุ้มเยอะมาก เจอหมากอีปุ้มประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลย หมากมาตรฐานไม่ค่อยได้เจอนะครับ หมากอีปุ้มเยอะมาก อ่ะวันนี้ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรนะครับ มาเอาตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ก็เจอเยอะพอสมควรเหมือนกัน เป็นทรงที่ผมเกลียดมาก อ่ะทรงประมาณนี้ จริงๆผมก็ถอดเตรียมไว้แล้ว แต่ไม่ได้เล่นเหมือนกัน เป็นทรงประมาณว่า อ่าขึ้นไปเหวี่ยงสอง นะครับ คือทำไมผมเตรียมตัวนี้มา เพราะว่ามันถอดง่าย ถอดจากฮอตเบสนี่แหละ หมากมาเหลือฝ่ายละห้าตัวพอดีไงผมเลยผมเลยเตรียมไปพอดีแต้มเนี้ย เนี่ยเอาเอาแบบถ้าถ้าผมเล่นนะผมจะกินสองไปเลย มันจะได้ถอดในฮอตเบสได้ อ่ะจากจังหวะเนี้ย เนาะ มาวิเคราะห์กันดีกว่า ถ้าเขากินมานี่เนี่ย เราถอดหมากง่ายนะครับฮอตเบสถอดให้ เนี่ยอย่างเงี้ย เรารู้เลยหมากเราชนะ ตัวนี้หมากหมากแดงของเราชนะและ ผมก็หวังว่าจะมีใครสักคนหนึ่งเดินตัวแพ้มาให้ผมอยู่ในการแข่งขันแต่ไม่มีใครเดินเลย อ่ะแล้วถ้าเขากินอันนี้ล่ะ โหเสมอเยอะมากนะครับ เสมอเยอะมาก คือจังหวะอย่างเงี้ยจะใช้ความคิดผสมไปด้วยถอดบ้างนิดๆหน่อยๆก็ได้นะครับแต่ว่าถามว่าจังหวะเนี้ยถ้าคนเขากินเขาจะกินตรงไหนผมว่าไม่ค่อยมีใครกินสองมาเก้าหรอกทรงมันไม่สวย แต่ไปเวลาถอดเตรียมก็ต้องถอดหนึ่งมาสิบ อืม จากนั้นจะเล่นตัวไหนก็แล้วแต่แล้วแหละ ถามว่าผมชอบตัวไหน อ่าถ้าผมชอบผมจะชอบตัวนี้ ทำไมถึงเล่นตัวนี้ผมจะได้จำง่ายๆไงคือไม่ว่าเขาจะกินไหนก็ตามอ่ะ คือถ้าเขากินนี่เราต้องเดินยี่สิบสี่มาสิบเก้าใช่ไหม เป็นตัวที่เราชนะ อ่าไหนๆก็ไหนๆละถ้าเขากินนี่เราก็เดินนี่ด้วยนั่นแหละ มันจะได้จำง่ายๆผมชอบถอดหมากแบบนี้เอาแบบเน้นจำง่ายไว้ก่อน ถอดมาตั้งนานไม่ได้ใช้นะครับไม่มีจังหวะให้ใช้เลย <laughs> อ่ะเขาเดินไหนต่อดีถ้าเขาแทรก ปล่อยกินเลย อ่า แทรกนี้ก็เหมือนกันเนาะปล่อยกินไปเลย อ่าถ้าเขามาตัวนี้ อ่ะยังเสมออยู่เนาะ เนี่ย หมากมาเล่นได้หลายทางไงคือมันใช้ความคิดผสมไปด้วยจำล็อกนิดๆหน่อยๆผมชอบหมากอย่างนี้ อ่าถ้าเขามานี่ อ่าเข้าฮอตได้เลยไม่มีอะไรเนาะไม่มีใครเดินหรอกอ่าถ้าเขามานี่ สิบเจ็ดสิบสามหมากเราแพ้ อ่าแพ้ยังไงขอดูนิดนึงอ๋อเขากันเนี่ยดูเหมือนหมากขาวเสียเปรียบนะ แต่ฝั่งเราแพ้ อ่าไปไม่ได้ อ่าสามสิบยี่สิบห้าสามสิบยี่สิบหกสามสองยี่สิบแปด อ่าผมก็จำไว้คร่าวๆแค่นี้ อ่ะแล้วถ้าเขาไม่กิน เขาเอานี่กิน อ่ะไปไหนดีล่ะ เดินมานี่เขาจะกินนี่อ่ะดิ อ้าวยังถอดไม่ได้ด้วย อ่ะอย่างนี้หมากเราก็ชนะเข้ารูปเมื่อกี้ แต่ถ้าเดินอย่างนี้เขาจะกินนี่อ่ะดิ อ่ะก็ไม่รู้ว่าหมากจะเป็นยังไงเนาะมันถอดไม่ได้ คือผมอยากให้มันถอดง่ายๆแต่ว่าถ้าจะเอาให้มันชัวร์ๆอ่าอย่างเงี้ยเสมอได้ อ่าส่วนตัวชนะผมไม่แน่ใจนะว่าจังหวะนี้จะมีตัวชนะไหม พอยี่สิบสี่สิบเก้าอ่ะยี่สิบสี่สิบเก้าถ้าเขากินมาตกยี่สิบสองอ่ะเราชนะไงแต่เขาจะกินมาตกยี่สิบสี่อ่ะดิ อ่า ถ้าเอาเสมอก็สามสองยี่สิบเจ็ดเสมออ่าลองตัวนี้ดูซิ อ่าตัวนี้เราแพ้นะ อ่ามันก็เล่นได้แค่นี้ปะถ้าปิดก็ยากอีกอ่าถ้ามานี่ หมากเราแพ้ อ่าถามว่าปิดยี่สิบหกยี่สิบสองได้ไหมผมไม่รู้ อ่าแต่ถ้าจะเอาเสมอก็ ตรงนี้ก็เสมอกันนะครับ อ่ะต่อไปถ้าเขาเอานี่กิน ก็เหมือนเดิมเนาะถ้าจะเอาเสมอได้ก็ตัวนี้เสมอ เนี่ยผมถอดตัวพวกนี้มานิดๆหน่อยๆนะครับเตรียมเอาไปแข่งแต่ไม่ได้ใช้เลย เจออีปุ้ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็หมากทรงนี้ก็เจอ เยอะพอสมควรเหมือนกัน แต่ไม่เยอะเท่าอีปุ้ม ซึ่งก็เป็นตัวที่ผมก็ถอดมาเหมือนกัน อ่ะก็เล่าเรื่องการแข่งขันในวันนี้ก็เจอประมาณนี้ นะครับ อ่ะนึกคอนเทนต์ไม่ออกไม่รู้จะทำอะไรดีนะครับก็วันนี้ลากันไปเท่านี้ละกันบ๊ายบายสวัสดีครับ